สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทณัชยาค่ะ และนี่คือรายการ The Fraction รายการตอบคำถามเพื่อค้นหาแฟนพันธุ์แท้ผู้รู้ลึกรู้จริง โดยหัวข้อที่เราจะทำการตอบคำถามกันในวันนี้ก็คือ การจดทะเบียนเรือค่ะ เพื่อที่จะหาผู้ชนะที่จะได้รับรางวัลรถยนต์มูลค่า หนึ่งล้านบาท เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Tokari no potato li kani maro mani kano ti. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana. Ba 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 ba.
พบกับผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองทีมไปแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าแต่ละทีมเนี่ยไม่มีใครยอมใครกันเลยละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้กติกาการเล่นเกมของเราเลยดีกว่าค่ะ กติกาการเล่นเกมของเรานะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ โดยผู้เข้าแข่งขันนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองทีมด้วยกัน โดยแต่ละทีมนะคะ จะต้องแย่งกันตอบคำถาม คำถามแต่ละข้อจะมีคะแนนที่แตกต่างกันไป และที่สำคัญนะคะ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องตอบคำถามให้ได้คะแนนมากที่สุด และทีมไหนนะคะ ที่ได้คะแนนสูงสุดแล้วแล้วก็คุณคือผู้ชนะของเกมเราค่ะ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ การจดทะเบียนเรือนะคะ ก็เหมือนกับคนค่ะ คนเราเนี่ยเมื่อเกิดมาก็ต้องมีพ่อแม่ มีการแจ้งเกิดนั่นก็คือสูติบัตร เรือก็เหมือนกันค่ะ เรือจำเป็นที่จะต้องมีเจ้าของ แล้วก็ทำการจดทะเบียนค่ะ ดังนั้นคำถามข้อที่หนึ่งขอถามว่า เพราะเหตุใดเรือทุกลำจึงจำเป็นต้องจดทะเบียนเรือ กอไก่เพื่อให้เรือทำการค้าเชิงพาณิชย์ได้ ขอไข่เพื่อให้เรือลอยน้ำได้ คอควายเพื่อให้ความสุข ความรักและศรัทธา งองู ถูกทุกข้อ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ตอบค่ะ ตอบค่ะ
เชิญตอบได้เลยค่ะ
กอไก่ค่ะ
แน่ใจนะคะ
แน่ใจค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ รับไปหนึ่งร้อยคะแนนเลยนะคะ ข้อกอไก่นะคะก็คือเพื่อให้เรือเนี่ยสามารถที่จะทำการค้าเชิงพาณิชย์ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยที่จะรักษาสิทธิพิเศษทางภาษีนะคะ การจดทะเบียนเรือเนี่ยก็ยังรับรองในเรื่องของมาตรฐานเรือแล้วก็ความปลอดภัยในการเดินเรือทะเลค่ะคำถามข้อที่สองถามว่า เรือลำใดต่อไปนี้ต้องจดทะเบียนเรือ ทวนอีกครั้งนะคะ เรือลำใดต่อไปนี้ต้องจดทะเบียนเรือกอไก่ เรือเป็ด ขอไข่เรือบรรทุกสินค้าขนาดหนึ่งร้อย gross tonnage ขึ้นไป คอควายเรือบานาน่าโบ๊ทงองู เรือรบและเรือสงคราม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ขอไข่ค่ะขอไข่เรือบรรทุกสินค้าค่ะ
ขอไข่ขอไข่ครับขอไข่
แน่ใจนะคะ
แน่ใจค่ะ
ยืนยันนะคะ
ยืนยันครับ
เอาไปหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ โดยเรือที่ต้องจดทะเบียนนะคะ ก็จะต้องเป็นเรือที่มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อย gross tonnage ขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือสินค้าเรือประมงแล้วก็เรือโดยสารค่ะ มาที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่สามมีคำถามว่า ไอ เอ็ม โอ ย่อมาจากอะไรกอไก่ Information Maritime Output ขอไข่ Introduction Maritime Organization คอควาย International Maritime Organization และงองู Indie Manager Operation ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ โอ้ยทีมนี้อีกแล้วนะคะ
อินดี้ค่ะอินดี้อินดี้แน่นอนเลยค่ะงอ
งองูครับงองู
ขอ
ค่ะงองู
ขอโทษนะคะ คิดก่อนตอบไหมคะ
คิดแล้วครับ
คิดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แน่ใจนะคะ
แน่ใจครับ
ถ้างั้นตอบผิดค่ะ สิทธิ์เป็นของอีกทีมหนึ่งค่ะ เชิญตอบเลยค่ะ
ตอบคอควายค่ะ International Maritime Organization ค่ะ
ถูกแน่นอนค่ะข้อนี้ ออกไป สองร้อยคะแนนค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทีม Banana Boat นะคะ ได้คะแนนนำทีม Baby Shark ไปแล้วนะคะ โดยคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จะต้องตอบว่า International Maritime Organization นะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก ในการกำหนดมาตรฐานข้อบังคับนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินเรือ และก็สิ่งแวดล้อมทางทะเลค่ะคำถามข้อที่สี่ถามว่า ประเทศใดต่อไปนี้ที่นิยมใช้เป็นที่จดทะเบียนเรือกอไก่ ปานามา ขอไข่ ปาปิก้า คอควาย ปาระเบิด และงองู ปปยุทธ์ค่ะ เชิญตอบเลยค่ะ
ปานามาครับ
ไม่ใช่งองูเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
ถ้างั้นก็รับไปอีก สองร้อยคะแนนค่ะ โดยข้อนี้นะคะ เราจะต้องตอบว่าปานามานะคะ ซึ่งปานามาเนี่ยจะเป็นรัฐประเทศเล็กๆนะคะ ที่อยู่ทางตอนใต้สุดของอเมริกากลางนะคะ เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาโดยที่จะเป็นประเทศที่หารายได้นะคะ จากการจดทะเบียนเรือนะคะ เข้าสู่ประเทศนะคะ โดยอาศัยช่องว่างจากระบบการจดทะเบียนแบบเปิดค่ะ เป็นช่องโหว่ในการหารายได้เข้าสู่ประเทศค่ะ ไปต่อที่คำถามที่ห้าเลยนะคะ คำถามข้อที่ห้าถามว่า อนุสัญญาใดเกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนเรือกอไก่ แลมซ่า ขอไข่ โคโค่ คอควาย ซี พี อาร์ และงองู โซลัสค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ โอ้ทีมนี้อีกแล้วนะคะ
งองู
แน่ใจนะคะ
แน่ใจ
ยืนยันคำตอบ
ยืนยันคำตอบค่ะ
เอาไปสามไปสามร้อยคะแนนค่ะ ทำไมทีมนี้ฉลาดมากเลยนะคะ แต่ว่าอีกทีมหนึ่งนี่กลับไปนอนก่อนไหมคะ
อุ้ย
ข้อนี้นะคะเราจะตอบว่าโซลัสนะคะ เพราะโซลัสเนี่ยจะเป็นอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยความปลอดภัยแห่งชีวิตในทะเล โดยจะกำกับดูแลความปลอดภัยของชีวิตในทะเล ซึ่งรวมถึงยานพาหนะที่เดินทางบนท้องทะเลอีกด้วยค่ะ มาที่คำถามข้อที่หกนะคะคำถามข้อที่หกถามว่าเรือ เอฟ โอ ซี หมายถึงเรืออะไร ข้อกอไก่ค่ะ เรือโดยสารที่คลองแสนแสบ มีใครเคยขึ้นไหมคะ
เคยขึ้นค่ะ
ขอไข่นะคะ เรือที่ชักธงของประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศที่อยู่จริงของเจ้าของเรือ คอควาย เรือที่แล่นด้วยความเร็ว แปดสิบ ไมล์ทะเลต่อชั่วโมง และข้ององูค่ะ เรือ Free on Charge ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ ทีมนั้นเชิญตอบได้เลยค่ะ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่นะคะ แน่ใจนะคะ
แน่ใจค่ะ
มั่วหรือเปล่าคะ
ไม่มั่วค่ะ
งั้นเอาไป สามร้อยคะแนนค่ะ เก่งมากเลยค่ะ โดยเรือ เอฟ โอ ซี นะคะ จะหมายถึงเรือที่ชักธงของประเทศอื่นนะคะ ที่ไม่ได้อยู่จริงของเจ้าของเรือนะคะ ด้วยค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนเรือที่ถูกนะคะทำให้เจ้าของเรือเนี่ยเลือกที่จะไปจดทะเบียนแล้วก็ชักธงของประเทศอื่นแทนที่ไม่ใช่ประเทศที่ตนอยู่ค่ะ และคำถามข้อสุดท้ายนะคะ ถามว่าประเทศใดที่สหพันธ์แรงงานขนส่งระหว่างประเทศ ไอ ที เอฟ ไม่ได้จัดให้เป็น เอฟ โอ ซี ค่ะกอไก่ ฮอนดูรัส ขอไข่ จอร์เจีย คอควาย วานูอาตู และ งองู ไทย ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ ทีมนี้ได้ค่ะ
งองูค่ะประเทศไทยค่ะ
งองูไทยครับ
แน่ใจนะคะ
แน่ใจครับ
แน่ใจค่ะ
ห้าร้อยคะแนนค่ะ และนี่คือ The Winner ของเรา
เย้
โดยสาเหตุนะคะที่เราต้องตอบว่าไทยนะคะ เพราะว่าไทยนะคะไม่ได้อยู่ในประเทศที่สหพันธ์การขนส่งนะคะ ไอ ที เอฟ นะคะ จัดให้เป็น เอฟ โอ ซี ค่ะ และนี่คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้การจดทะเบียนเรือของรายการ The Fresh ยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งล้านบาททีเดียว
โอ้
ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะคะ
ตื่นเต้นครับ
เชิญพบกับของรางวัลค่ะ ปูนปูนปูนค่อยๆรับนะคะ เดี๋ยวเราตกรางปูนปูน ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ และนี่คือคำถามข้อสุดท้ายที่เราจะให้คนดูทางบ้านได้ร่วมสนุกกับเราค่ะคำถามถามว่า จากภาพเรือเคฟออคิดได้รับการจดทะเบียนเรือที่ประเทศอะไร ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตอบคำถามถูกด้วยนะคะ และกลับมาพบกับรายการ The Freshan รายการค้นหาแฟนพันธุ์แท้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ